ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนสวัสดี เอฟ ซี และก็ผู้ชมคลิปทางช่องยูทูบทุกท่านครับอยู่กับผมส่งไมโครครับ วันนี้ก็เป็นงาน กดเข็มนะย้ายมากดเข็มที่แถวขุนศรีนะฮะ ทำฝั่งโน้นเสร็จแล้วครับฝั่งโน้นกดเข็มเสร็จแล้ว กดเข็มลอกรางเสร็จแล้ว ขยายรางออกไปหน่อย นี่นะขยายรางออกไปหน่อย ฝั่งโน้นกดเข็มครับเสร็จแล้วครับนี่ขยายราง แล้วก็รื้อต้นไม้ไว้ด้านหลังเสร็จแล้ว นะครับอันนี้ก็พามาดูของแปลกครับย้ายบ้านครับ ดีดบ้านแล้วก็ย้ายบ้านครับนี่นะครับ นี่นะเป็นช่างรับดีดบ้านนะค่าดีดก็ ค่อนข้างแพงเลยครับ สองสามแสนครับแต่ก็ยังดีกว่าปลูกบ้านใหม่นะครับ ปลูกบ้านใหม่บานปลายอยู่แล้วฮะ นี่นะครับเขาตอกเข็มตอกอะไรเนี่ยฮะ ตำแหน่งที่จะเอาบ้านมาลงนี่นะฮะ อันนี้ก็คือปั๊มตัวกำลังครับเป็นมอเตอร์นะฮะแล้วก็มีปั๊มไฮดรอลิกนะ นี่นะครับ นี่นะฮะไฮดรอลิก เนี่ยก็จะโยงสายมาครับสายเข้ามาที่กระบอกไฮดรอลิกเนี่ยกระบอกไฮดรอลิกก็เป็นกระบอกสิบสอง เอช ที สิบ เอช ที อะไรพวกนี้นะครับกระบอกแมคโครเรานี่แหละครับ นี่นะครับแล้วก็ฉุดด้วยรอกครับ นี่ ฉุดด้วยรอกครับ นี่นะฮะ ยิงเวลายิงก็เขาก็จะน่าจะยิง น่าจะเลี้ยง control พร้อมๆกันนะฮะเลี้ยงพร้อมๆกันเวลายิงก็ยิงพร้อมๆกัน นะฮะมี มีหัวไฮดรอลิกทั้งหมด แปดสิบสองสิบสามหัว นะฮะนี่ฮะก่อนจะลากก็ต้องค้ำยันก่อนนะฮะ นี่ฮะช่างเขาจะทำการค้ำยันนะฮะค้ำยัน ตัวบ้านนะฮะเนี่ยฮะเหล็กค้ำยัน ค้ำไม่ดีก่อนแล้วถึงจะทำการลากนะฮะ เดิมทีบ้านอยู่ฝั่งโน้นครับนี่นะฮะ ตอนนี้ก็ปิดถนนเลยครับ นี่นะครับปิดถนนเลย ปิดถนน ช่วงคอนกรีตชั่วคราวนะเพื่อจะลากบ้านนะนี่เดิมทีบ้านอยู่หลังนี้นะ บ้านอยู่ฝั่งนี้นี่ ย้ายทั้งหลังเลย นี่นะฮะย้ายทั้งหลังเลยเนี่ยอย่าไปดูข้างในข้างในเขาก็ค้ำยันครับ นี่นะฮะ เนี่ยทุบอย่างนี้เลยครับเป็นโครงสร้างนี้เลยแล้วก็ค้ำยันนะฮะค้ำยันหมดเลยเห็นไหม เป็นกระบาดหมดเลยแล้วก็ลากไปทั้งหลังนะฮะ ก็ดีกว่า ก็จะมีแตกร้าวบ้างเล็กน้อยก็เดี๋ยวเราก็ ไปถึงจุดแล้วก็เก็บเอาแต่ก็ยังดีกว่าปลูกใหม่ทั้งหลังนะปลูกใหม่ทั้งหลังก็คงจะหายตังค์นะ อันนี้ เสียค่าดีดค่าลาก สองสามแสนก็ นะฮะทุนไปได้ครึ่งหนึ่งนะฮะบ้านก็ยังอยู่ นะครับนี่พาไปดูโอ้โห นี่ฮะมาดูมาเจอ ไม่เคยถ่ายสักทีครับครั้งแรกของผมครับที่ถ่ายคลิป ดีดบ้านนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยก็จะผูกกับเสาเข็มนี่ครับจะไฮดรอลิกกระบอกไฮดรอลิกเราเวลาดึงก็คิดดูครับความแรงของกระบอกในการ ก็เรียกในการดึงอะมหาศาลขนาดไหนนะฮะ นะฮะเนี่ย นะความความดึงของไฮดรอลิกเนาะดึงมา เนี่ยแต่บ้านก็ โอ้โห คำนวณไม่ถูกครับว่าหนักกี่ตัน <laughs> คำนวณยากนะฮะ นี่นะคาลากอันนี้เขาก็จะมีคานรอง แล้วก็จะเป็นลูกกิ้งนะฮะเนี่ยครับลูกกิ้ง เนี่ยจะเป็นลูกกิ้งเนี่ยฮะลูกกิ้ง นะจะเป็นลูกกิ้ง คล้ายๆมีแหนบแล้วก็มีลูกกิ้งเนี่ยฮะ ลูกกิ้งมาแล้วนะก็ลากก็กิ้งมาเรื่อยเวลาเวลาสุดปุ๊บก็มาเรียงต้องใช้คนหลายคนครับช่วยกันดูครับช่วยกันหนุนนะฮะ ช่วยกันหนุนเพราะว่าเอียงอันใดด้านหนึ่งบ้านก็จะเสียหายได้ นะฮะ นี่นะฮะ เอามาดูตอนนี้ฮะใช้แม่แรงหกสิบตันนะครับเป็นตัวดีดเวลาดีดดีดหนุนดีดอะไรก็ใช้แม่แรงตัวนี้ นี่คือแม่แรงที่เราไว้ขึ้นยางป่ายางสิบล้อนะฮะ นี่นะลอกเพียบครับ เนี่ยคานครับ เวลาเราจะย้ายคานย้ายอะไรก็ใช้รถเข็นตรงนี้เป็นตัวย้ายจะเบาแรง นะฮะอันนี้ก็ จอ รอช่างมาครับช่างไปกินข้าวครับรอช่างมา จับ อ่าเสาเข็มครับอันนี้ก็จอด standby รอก็เลยมาถ่ายคลิป ให้พี่เพื่อนดูครับนี่ฮะขั้นตอนการดีดบ้านนะ ปิดถนนดีดบ้านเรียกว่าลากข้ามถนนเลยครับ อ๋อสุดยอดครับ ดูฮะแอร์ยังอยู่เลย นี่นะฮะ นี่ครับก็เป็นช่างกรรับดีดบ้านนะฮะช่างธนกรรับดีดบ้าน นี่ฮะ นี่ครับ ก็ ที่ถามเขาก็คือลากไปแล้วมันหลุดหลุดแล้วคือมันลงมันร่วงลงร่วงลงก็เลย ต้องหนุนใหม่ก็เลยช้ากว่าแผน ไม่งั้นก็ข้ามไปแล้วนะฮะ ดูสุดยอดครับทุบทุบแอ่งนั้นขึ้นมาดีดขึ้นปุ๊บแล้วก็ลากมา สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆอลังการครับ อลังการงานสร้างครับนี่นะครับหัวคนไทยครับโบสถ์ทั้งหลังก็ยังดีดมาแล้วครับ นะฮะทีมงานรับดีดบ้าน นะ สุดยอดจริงๆครับ นี่ก็ปั๊มไฮดรอลิกนะฮะนี่ฮะปั๊มก็ตัวนิดเดียวนะ นี่นะฮะปั๊มก็ตัวนิดเดียวเองนะ ก็ใหญ่กว่าปั๊มชาร์จเราหน่อยเดียวเอง นะฮะแต่ด้วยรอบของมอเตอร์ที่หมุน นะฮะนี่ตัวนี้เป็นตัว control สั่งงาน สุดยอดจริงๆนี่ครับอันนี้คือ ตำแหน่งที่จะต้องเอาบ้านมาวางนะครับ เวลาดีด สมมติดีดไปนู่นปุ๊บแล้วก็เราก็ต้องดีดเลื่อนมาทางนี้อีกนะต้องดีดเลื่อนมาทางนี้อีกประมาณ เราต้องดีดเลื่อนมาอีกประมาณ เกือบเกือบห้าเมตรอ่ะต้องดีดเข้ามางี้อีกประมาณห้าเมตรนะฮะเนี่ยให้แนวอยู่แนวเนี้ย นะฮะไม่ใช่ดีดตรงมาเพราะว่าจริงๆตรงมาไม่ได้ มันติดเสาไฟแต่ถ้าเกิดไม่ติดเสาไฟก็สามารถเฉลียงมานี่ได้ โอ้โหสุดยอดครับ นี่นะครับ นี่คือหลักหลักที่ใช้ดึงนะฮะหลักหลักหลักนู้นกับหลักนี้ดึง เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องทำหลักใหม่หลักลากใหม่อีกนะฮะ อ่ะโอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงบุญส่งแบคโฮต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่ามีอะไรแปลกๆมีอะไรให้ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนดู <laughs> ให้พี่เพื่อนดูใหม่นะครับ ช่วงนี้งานแมคโครก็ไม่มีอะไร ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรครับมันก็ไม่มีอะไรให้ถ่ายครับมันงานง่ายๆครับ โอเคครับสวัสดีครับ